สวัสดีครับขึ้น C4 ไม่ปั่นแห้งคลิปเดียวจบเครื่องซักผ้าฮิตาชิการซ่อมต้องใส่รองเท้าและห้ามเปียกน้ำเพราะอันตรายอาจถึงชีวิตขั้นตอนการตรวจซ่อมสังเกตดูว่าถังเขย่าแรงหรือไม่ถ้าถังเขย่าแรงหรือถังโยกขั้นตอนการซ่อมดังนี้แต่ถ้าถังนิ่งปกติไม่เขย่ารุนแรง ือเขย่ามันสั่นๆน,นิดหน่อยก็ให้ตรวจซ่อมด้วยแบบนี้ส่วนนี้ก็คือคลิปที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะก็จะเป็นวิดีโอให้ชมนะครับซึ่งก็จะมีขั้นตอนการซ่อมอยู่ในนี้เลยเริ่มต้นจากทางเขย่ารุนแรงก่อนดูทางโยกคือเห็นได้ชัดเลยครับถ้ามันจะเขย่าวมันจะมันจะตบตับตบจับเลยคือรุนแรงอย่างเห็นได้ชัด หนึ่งวิธีแก้ไขก็คือเกลี่ยผ้าให้เสมอถ้าไม่เสมอก็จะเกิดอาการขย่อยยาวแรงหรือเตะถังได้และเครื่องจะปล่อยน้าเข้าออเครื่องเพื่อซักใหม่เพื่อเป็นการเกลี่ยผ้าในขณะซักให้เสมอเพื่อที่จะปั่นแห้งในรอบต่อไปได้แต่หลักการทํางานจริงๆนั้นไม่ค่อยได้ผลครับถ้าซักตุ๊กตาถัางก็จะชอบขย่อแรงให้เอาตุ๊กตาออกครับซักผ้านวมก็ชอบเตะถังเช่นกันต้องกระจายน้ําหนักผ้านวม เมื่อกระจายน้ำหนักผ้านวออกไปให้เท่าเๆกันทั้งถังก็จะใช้ได้แล้วครับ 2. จับหัวมุมเครื่องซักผ้าโยกดูว่าโยกหรือไม่โดยการจับที่หัวมุมทั้งสองด้านในแนวทยแยงถ้าเครื่องซักผ้าโยกก็ปรับขาตั้งด้านหน้าจะมีที่ปรับด้านหน้าทั้งสองด้าน 3. เอาน้ำใส่ถังให้ท่วมจานพอประมาณ แล้วดูว่าน้ํากับขอบจานซักเสมอกันหรือไม่ถ้าไม่เสมอก็แสดงว่าเครื่องซักผ้าเอียงอยู่ให้ปรับขาเครื่องซักผ้าใหม่ให้ได้ศูนย์ก็ใช้ได้แล้ว 4. น็อตยึดถังปั่นคลายออกทําให้ไม่ได้ศูนย์ทำให้มันหลวมขอบแขกทําให้เวลาปั่นแห้งมันเกิดเอียงนะครับก็ให้ไขน็อตกลับเข้าไปก็ใช้ได้แล้ว ห้าตรวจดูว่าโชคเป็นสนิมหรือไม่ถ้าเป็นสนิมบริเวณโชคหรือส่วนที่เป็นสปริงเส้นใดเส้นหนึ่งก็จะทําให้ถังไม่สมดุลทําให้เกิดอาการเขย่าอย่างรุนแรงก็จะต้องทําการเปลี่ยนโชคควรถ่ายรูปตำแหน่งโชคไว้ก่อนโชคคู่หน้ากับโชคคู่หลังจะไม่เหมือนกันเวลาเปลี่ยนจะต้องเปลี่ยนทั้งสี่เส้นครับคือขายชุดละสี่เส้น เป็นโชคมือสองก็อยู่ที่ประมาณสองร้อบาทครับ 6. โยกถังดูว่ามีน้ำท่วงอยู่บนขอบถังหรือไม่น้ำขอบถังด้านบนจะมีไว้เพื่อรักษาสมดุลขณะทั้งหมุนด้วยความเร็วสูงถ้าเขย่าแล้วมีเสียงน้ำอยู่ก็แสดงว่าปะกะติห้ามยุ่งกับส่วนนี้โดยเด็ดขาดถ้าถังปะกะติไม่เขย่ารุนแรงคือเขย่าของมันตามปะกะติคือขัสันส้นนะครับ ไม่ถึงกับขยาวคือแค่สั้นๆขั้นตอนการซ่อมดังนี้ 1. นึ่งตรวจเช็คสวิตประตูในรุ่นที่มีก้านสวิตขายาวคือถ้าถัางมันเตะจะต้องเตะโดนขานี้ประมาณ3ามครั้งเครื่องก็จะปล่อยน้ําเข้าเครื่องเพื่อซักใหม่เพื่อเป็นการเกลียย้า้เสมอเพื่อที่จะปั่นแห้งในรอบต่อไปได้ให้ทําความสะอาดสวิตประตูนี้นะครับ สวิตที่เป็นขาก้านยาวนะครับที่ถังเวลามันผักมันแรงๆหรือขย่ามันแรงๆมันจะมาเตะก้านสวิตนี้ได้นะครับให้ฉีดด้วยน้ำมันโซลแนนะเพื่อกำจัดเพื่อกาจัดความสกรปรกนะครับหรือระยะสวิตเปลี่ยนไปครับก็จะต้องทําการดัดสวิตตามคลิปที่เกี่ยวข้องด้านล่างนะครับหรือสายไฟขาดในหรือขาดบริเวณขั้วหรือแจ็คหลวมทําให้เกิดการแตะบ้างไม่แตะบ้าง หรือเป็นที่แจ็คขั้วต่อสายไฟสกปรกทำให้แตะบ้างไม่แตะบ้างโดยหลวมคือเวลาปั่นแห้งจะมีการสั่นเล็กน้อยเป็นปกติอยู่แล้วขณะที่สั่นเล็กน้อยอยู่นั้นคือขณะที่สั่นเล็กน้อยอยู่นั้นจะทำให้เกิดสัญญาณไฟที่สวิตช์โรโต้ก้านยาวมันสวิงตามการสั่นทำให้ mcu นึกว่าเตะถังรุนแรง mcu จะสั่งปล่อยน้ำเข้าเครื่องเพื่อซักใหม่ เพื่อเป็นการเกลี่ยผ้าให้เสมอตามที่นักตามที่นักโปรแกรมเมอร์คาดดาไว้ว่ามันจะเสมอแต่มันก็ไม่เคยเสมอได้เลยนะครับเพื่อที่จะปั่นแห้งในรอบต่อไปได้ให้ตรวจเช็คโดยใช้มิเตอร์จับที่ขั้วหรือแจ็คหรือไฟหรือสายไฟนะครับเส้นนั้นๆแล้วโยกสายไฟว่าโอหมนิ่งหรือไม่ ถ้าไม่นิ่งก็แสดงว่าเป็นที่สายหรือแจ้งนั้นหรือจะทําการชดสวิตประตูเข้าด้วยกันด้วยฟิลรถยนต์ตรงนี้ไม่ใช่10แอมป์นะครับเพราะว่าไฟตรงสวิตนี่เป็นไฟที่กระแสต่ําครับดังนั้นใช้ฟิลขนาดไหนมาใส่ก็ได้นะครับไม่จําเป็นจะต้องเลือก10แอมป์ขึ้นไปอันนี้เขียนผิดครับให้ใช้ฟิวขนาดใดก็ได้นะครับแต่ให้ใช้ฟิลรถยนต์เพราะว่า สามารถเสียบเข้าได้พอดีครับเสียบสายสองเส้นของสวิตเข้าด้วยกันได้พอดีค่าประมาณ10แอมป์ขึ้นไปโดยจะใช้ลวดพันสายสวิตทั้ง2เส้นเข้าด้วยกันเพื่อทดสอบดู่ก่อนก็ได้ถ้าช็อตสายสวิตทั้งสองเส้นเข้าด้วยกันแล้วหายก็แสดงว่าเป็นยีสตสวิตให้ทําการซ่อมสวิตตามคลิปด้านล่างหรือเปลี่ยนสวิตก็จะใช้ได้แล้วแต่การช็อตสวิตต้องระวังเครื่องปั่นมือด้วย เพราะเมื่อเรายกประตูซึ่งสักผ้าจะไม่ตัดหมายความว่าปั่นตลอดซึ่งอันตรายมากหรือเช่นถ้าเป็นเครื่องสักผ้า lg ที่ไม่มีการสวิตประตูก็จะทําการตรวจจับด้วยตัวเฟสเชอร์แทนตัวเฟสเชอร์ก็คือตัวจับความถี่เพื่อตรวจสอบระดับน้ํานะครับมันจะเป็นตัวจับระดับเป็นตัวตรวจจับระดับน้ํามันจะมีสายยางคล้ายสายน้ําเกลือ ต่ออยู่ที่ถังนะครับเมื่อน้ําขึ้นมามันก็จะดันเพชเชอร์ตัวนี้ให้แกนเฟอร์ไรท์ในเพชเชอร์มันจะมาดันยางไดร์แฟมในเพชเชอร์ทาให้แกนเฟอร์ไรท์ในเพชเชอร์ไหลเข้าสู่ขดลวดได้ลึกมากขึ้นเมื่อไหลเข้าไปลึกมากเท่าไหร่ความถี่ก็ยิ่งต่าลงมากเท่านั้นเอ็มะอยูก็จะทําการตรวจจับความถี่ตรงนี้เมื่อถึงจุดที่เขาได้เขียนโปรแกรมกันไว้ ก็จะรู้ได้ว่าน้ําอยู่ในระดับที่ต้องการแล้วก็จะทําการทํางานตามที่ได้เขียนโปรแกรมไว้นั่นเองตรวจจับด้วยตัวเพชเชอร์อนะครับคือจะมีลูกเหล็กอยู่ภายในเมื่อถังเตะก็จะทําให้ลูกเหล็กภายในเพชเชอร์กระเด้งกระดดอนกระเด้งกระดอนทําให้ความถี่เปลี่ยนแปลงทําให้ mcu เข้าใจว่าถังเตะอย่างรุนแรงก็จะทําการปล่อยน้ําออกก็จะทําการปล่อยน้ําเข้าเพื่อทําการซักเพื่อเกลี่ยผ้า หรือสายมีปัญหาตามขั้วแจ็คแจ็คหลวมแจ็คสกปรกสายขาดในหรือสายขาดระหว่างขั้วก็ให้ตรวจเช็คดยการวัดโอห์มโดยการขยับสายว่าโอห์มนิ่งหรือไม่ถ้าไม่นิ่งก็จายก,การสายหรือแจ็คนั้นหรือในกรณีที่มีหนูกัดสายไฟเพชเชอร์ขาดและสายไฟมอเตอร์ต่างๆขาดในตำแหน่งเดียวกัน เวลาหนูกัดมันมักจะกัดจยตำแหน่งเดียวกันครับมันจะกินไปจนกุดหมดเลยเมื่อพันสายไฟเสร็จแล้วถ้าสายเพรสเชอร์อยู่ติดกับสายมอเตอร์ต่างๆเมื่อมอเตอร์เริ่มต้นทำงานก็จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กสูงสุดไปตัดกับสายไฟเพรสเชอร์ทำให้ความถี่เกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้ MCU เข้าใจว่าเตะทางอย่างรุนแรงได้เช่นกัน ในกรณีสายที่เป็นปกติมันจะไม่เกิดเข้ามาได้นะครับมันจะเกิดเข้ามาไม่ได้ในกรณีที่โดนกัดสายไฟขาแล้วเรามาพันสายนะครับมันก็จะสามารถเกิดสนามแม่เหล็กในกรณีที่เราวางสายไว้ชิดกันเหมือนเดิมมันก็จะเกิดอาการนี้ได้เช่นกันนะครับในตอนจังหวะแรกที่เราพันสายกลับเข้าไปเมื่อเทสจะไม่เกิดปัญหาใดๆทั้งสิ้น แต่ใช้ไปได้สักระยะสายมันจะมีแรงดึงดูดเนื่องจากมีสนามแม่เหล็กมันจะดึงดูดเข้าหากันจนถึงจุดจุดหนึ่งมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนจนทําให้ m c u ตรวจจากความถี่ได้แล้วก็รู้ว่ามันสวิงก็จะเกิดอาการนี้ได้เช่นกันส่วนอาการนี้ฟังแล้วมันเหลือเชื่อนะครับแต่ผมได้ทําคลิปไว้เรียบร้อยแล้ว ไว้จะได้นำเสนอในโอกาสต่อไปก็ต้องรออีกอาจจะเป็นหลายเดือนเพราะผมมีคลิปเยอะตอนนี้ผมก็ทยอยทำขึ้นไปถ้าใครอยากรู้เป็นอย่างไรก็คลิกติดตามเลยได้ถ้าคลิกติดตามได้เลยครับเพราะการคลิกติดตามเมื่อผมทำคลิปขึ้นไปก็จะไปโชว์ให้ท่านดูท่านก็สามารถเลือกดูได้เลยครับเพราะถ้าท่านมาดูทีเดียวก็คงไม่ไหวเพราะคลิปมันเยอะ ให้แยกสายเพชเชอร์ออกนะครับจากสายมอเตอร์ต่างๆในบริเวณที่พันสายเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับโดยการพันสายเพชเชอร์ไปต่างหากเลยครับให้พันสายเพชเชอร์จะมีสองเส้นหรือสามเส้นก็แล้วแต่แล้วก็พันๆเข้าไปนะครับรวมกระจกเดียวกันเลยแล้วก็พวกสายมอเตอร์ก็รวมไว้กระจกหนึ่งเสร็จแล้วก็เอาสายก็หาหลักอะไรก็ได้ครับใน บอดนั่นแหละครับแล้วก็พันเพื่อให้มันแยกออกจากกันโดยสิ้นเชิงก็เท่านี้ก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ครับเพราะผมก็เจอมาสองครั้งแล้วครับอาการแบบนี้แต่ต้องเป็นสายที่ดนหนูกัดสายไฟขาดแล้วมาพันใหม่นะครับจึงจะเจออาการแบบนี้ส่วนสายไฟปกตินั้นก็ยังไม่เคยเจอครับส่วนใหญ่จะเกิดตอนมอเตอร์ซักปั่นเริ่มต้นทํางานหรือ,อยุตททางานนะครับเพราะจะสามารถ เพราะมอเตอร์สกปันเนี่ยมันจะใช้กระแสสูงเวลาทํางานเนี่ยมันจะปึ๊บเลยน,นะครับจังหวะขึ้นทีแรกจะทําให้เกิดสนามแม่เหล็กที่เข้มนะครับและมันจะสามารถเข้ามาที่บริเวณที่หนูกัดสายไฟขาดได้เลยนะครับดังแต่ถ้าเราแยกออกจากห่างกันมันก็จะไม่เกิดน,นะครับถ้าไปวา,างติดกันเหมือนเดิมไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการตัดต่อสายไฟแล้ว มันจะเข้มจังหวะที่เริ่มต้นทํางานนะครับหรือทํางานนะครับเพราะจะสามารถส่งสนามแม่เหล็กได้แรงสูงสุดและมอเตอร์ซักปั่นนั้นก็จะส่งสนามแม่เหล็กได้รุนแรงกว่ามอเตอร์เดนนะครับดังนั้นก็จะเป็นจังหวะมอเตอร์ซักปัน่นถ้าเป็นเนื่องจากสนามแม่เหล็กรั่วมาที่สายเรเชอร์ก็จะทําให้เกิดการเสียอื่นๆร่วมด้วยครับมันจะมีรวนไปดังดตลอดเลยนะครับเดยกไม่ใช่ว่าจะมีอาการเรื่องปั่นแห้งอย่างเดียว จะมีอาการแห้งอื่นๆด้วยโดยเรียกว่าอาการรวนนั่นเองส่วนคลิปที่เกี่ยวข้องนี้นะครับก็จะเป็นการวัดเป็นอะไรนะครับก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับถึงจะเป็นคนละยี่ห้อก็าตามที่ใต้วิดีโอที่ท่านกําลังชมอยู่ครับคลิกลิงก์เข้าไปจากนั้นคลิกคําว่าซ่อม จากนั้นเลื่อนลงมาที่เครื่องซักผ้าฝาบนสองครับคลิกเครื่องซักผ้าฝาบนสองจากนั้นก็เลื่อนลงมาครับขึ้น C4 ตรงนี้นะครับถังเขยวไม่ฝันแห้งคลิกเข้าไปก็จะมีวิดีโอให้ท่านชมและก็ข้อมูลให้ท่านอ่านเพิ่มเติมครับสำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ